เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตนะครับผมตัวละครนะครับผมที่เรียกว่าอะไรเป็นการเฉลิมฉลองนะครับวันโกคูเดย์นะครับซึ่งกำลังจะเข้ามาแล้วนะครับผมเนาะผมไม่มั่นใจว่าทั้ง2เซิร์ฟหรือเปล่าแต่น่าจะทั้ง2เซิร์ฟนะเพราะว่ามันเป็นวันโกคูเดย์ไงมันไม่น่าจะแบบเลือกปฏิบัติหรอกเนาะก็มาวันนี้นะครับมีตัวละครอัปเดตนะครับมาถึง4ตัวละครด้วยกันเลยนะถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ผมคิดว่า ไอ้วันโกคูเดย์เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันวันที่เท่าไหร่กันแน่แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าแหละ นะครับประมาณวันที่ 12 13ไหมหรือไม่รู้เนาะก็ลองดูทางตัวเกมประกาศมาทีแล้วกันแต่มันมีตัวละครเข้ามาแล้วเราก็มาดูพรีวิว skill ตัวละครที่ได้รับการ EZA กันสักหน่อยดีกว่านะครับผมโอเคนะครับมาเริ่มที่ตัวละครตัวแรกเลยนะครับเป็นใครไปไม่ได้นะครับนั่นคือ Ultimate โกฮังนะครับผมตัวนี้เนาะก็มันจริงกันมาหมดเลยนะโกฮังโกเทนโกคูมาหมดเลยนะครับผมก็มาดูกันนะตัวละครตัวฟรีที่น่าทำเก็บไว้อีกหนึ่งตัวนะครับจริงๆตัวละครตัวฟรีอ่ะผมแนะนำเลยนะว่าเพื่อนๆทุกคนอ่ะควรจะทำเก็บไว้ทุกๆตัวเลยเนาะเพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมโอเคมาโกฮังนะครับผมนำไฮบริดไซยันนะครับคีบวก3 HP Attack and Defense บวก 77% นะครับแล้วก็สีม่วงคีบวก3 HP Attack and Defense บวก 50% นั่นเองนะครับก็เหมาะก็เป็นตัวฟรีจริงๆนะฮะผมแล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับจะทำการเพิ่มพลังโจมตีนะครับผม 30% นะคือ 99 เธอหมายความว่าสามารถที่จะ stack พลังโจมตีได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ รวมถึงทำการลดพลังป้องกันของศัตรูถึง 40% เลยนะมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมโอเค มาดู passive skill กันบ้างดีกว่านะฮะ passive skill นะครับ Attack and Defense บวก 58% นะครับ เข้าใจแหละมันเป็น ก็เรียกว่าอะไรตัวละครตัวฟรีเนาะถ้าจะบวกเยอะเดี๋ยวมันแบบข้ามหน้าข้ามตานะครับผมแล้วก็มีโอกาสนะครับไม่ใช่มีโอกาสเดี๋ยวจะบวกอีกจะบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับอีก 58% นะครับและนะครับมีโอกาส great เลยนะโอ้โหเยอะมากเลย great ก็คือ 70% นะครับในการจะโจมตีนะครับผมเป็นท่าไม้ตายนะครับเมื่อมีตัวละคร ประเภทโกคู Family นะครับผมอยู่ในการโจมตีนั้นด้วยนั่นเองนะครับอ๋อโอเคนะฮะก็เป็นตัวละครที่จะแสดงความสามารถที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับเมื่อเรามีตัวละครประเภทโกคู Family อยู่ในการโจมตีนั้นด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะโหดเหมือนกันนะสำหรับโกฮังนะครับผมแล้วก็ ทุกครั้งนะครับผมที่โกฮังนะครับทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายนะครับจะทำการบวกพลังโจมตีและพลังป้องกัน 20% สามารถซ้อนทับกันได้นะครับสูงสุดถึง 58% นั่นเองนะครับโอ้ว้าวก็เท่ากับว่า boost โดยรวมนะครับโดยรวมแล้วของUltimate โกฮังตัวนี้ผมมองว่า น่าถือ120มันไม่ใช่140 150 160ได้เลยนะครับ max สุดของพลังโจมตีนะถ้าเกิดมันซ้อนทับกันถึงสูงสุดนะครับสำหรับ Ultimate โกฮังสีม่วงนั่นเองนะครับผมแล้วก็โกคู Family นะครับทุกตัวเลยที่อยู่ในโกคู Family คิบวก1 Attack and Defense บวก 20% นะครับใช้ได้นะถือว่าเป็นตัว sup ด้วยนะครับ Ultimate โกฮังก็แหลมไปเลยนะครับใช้ได้เลย <laughs> ในฐานะตัวฟรีนะก็ถ้าถามว่าตัวนี้นะครับผมจะอัพ ability อะไรดีนะ ด้วยความที่ว่าผมมองว่าตัวนี้มันเหมาะกับเอาไปลงโกคู Family มากๆนะมันจะมีโอกาสตีเบิ้ลด้วยไงผมมองว่า ถ้าเป็นผมนะผมจะอัพแบบอัพเฉลี่ยส่วนมากพวกตัวฟรีผมชอบอัพเฉลี่ยนะถ้าเป็นผมอะตัวนี้ผมจะอัพเฉลี่ยเนาะคิหลบเบิ้ลอัพประมาณนี้นะครับส่วนคนอื่นจะเล่นไปทางไหนก็แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับผมเนาะโอเคมาดูตัวต่อไปนะฮะ ตัวต่อไปนะครับทางด้านโกเทนนะครับมาเป็นธีมที่แบบว่าค่อนข้างที่จะดีแบบโคตรๆเลยเนาะ โอเคโกเทนนะฮะผมขอขยับนิดนะโอเคโกเทนนะครับจะนำพวกเด็กอ่ะพวกเด็กอ่ะคิบวก3 Attack and Defense บวก 77% นะครับสีแดงบวก 50% เองอ๋อก็มันก็เหมือนโกฮังที่ว่าเราจะตื่นเต้นทำไมวะ <laughs> โอเคนะครับบวกก็ไม่เยอะมากนะเหมือนโกฮังเลยแล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับจะทำการ boost พลังป้องกันนะ 50% 1 turn นะครับแล้วก็จะลดพลังโจมตีของคู่ต่อสู้ 20% 3 turn นั่นเองโอเคนะแล้วก็มาดู Passive Skill นะครับ Attack and Defense บวกโอ้โหบวก 50% เลยเหรอ บวกถึง 150% เลยนะครับเพื่อนๆผมมองว่าเยอะแบบโคตรๆเลยนะบวกตั้ง 150% เนี่ยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะทำการบวก Attack and Defense บวกอีก 50% นะครับรวมถึงคีบวก 5 ให้กับ ตัวละครทุกตัวเลย เฮ้ยตัวละครทุกตัวได้คีบวก 5 รวมถึง Attack and Defense บวก 10% นะครับแล้วก็รวมถึงโอกาสในการติด Critical อีก 10% นะครับเมื่อมีตัวละครที่ชื่อว่าโกคูแองเจิลแล้วก็ทั้งเด็กนะครับอยู่ในการโจมตีนะโอ้โห <laughs> ผมก็ว่าเฮ้ยมันเก่งยังวะนะครับแต่ได้ Attack and Defense 150 นี่ผมว่าเก่งแล้วนะแต่มาเจอแบบโอ้โหแบบพลังโจมตีบวกอีก50แถมซับเพื่อนอีกนะครับผมออกแต่เงื่อนไขเหรอใช้ยากนิดหนึ่งนะโกคูแองเจิลด้วยแล้วก็ทั้งเด็กนะครับผมแสดงว่า โอ้โหผมว่าใช้ยากอยู่นะเพราะว่าทั้งเด็กอะมันจะต้องเป็นทั้งที่ยังไม่เป็นซูเปอร์ไซย่านะครับเพื่อนต้องเป็นทั้งหัวม่วงอะทั้งหัวม่วงนะไอ้ทั้งที่อยู่ในการ์ดนี่เลยอะก็แอบใช้ยากอยู่นะแล้วครับผมแล้วก็ ซับโกคู Family คีบวก1 Attack and Defense บวก 30% นะครับก็ผมว่าตัวนี้ดูดีกว่าโกฮังนิดหนึ่งนะตรงที่ว่ามัน Attack and Defense บวก 150% เลยนะค่อนข้างออกมาทีแบบใช้ได้เลยเป็นละครตัวฟรีที่ stack บวกเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับโกเทนนะครับผมถามว่าอัพอะไรดี โกเทนนี่ผมเชียร์ทางเบิ้ลนะถ้าเป็นโกเทนผมจะอัพเบิ้ลนำนะเพราะว่ามันมีความสามารถในการติดคีแต่ความสามารถในการติดคีมันค่อนข้างที่จะใช้ยากนะครับผมก็จะ อัพเบิ้ลนำแล้วตามมาด้วย คีอัดอัพนิดเดียวแล้วก็หลบอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเป็นผมเนาะโอเคมาดูตัวต่อไปนะครับก็คือทางด้านของโกคูแองเจิลนั่นคือตัวนี้นี่เองครับที่จะไป combo โกเทนได้นะครับผมโอเค จะนำ Outer World Warrior นะครับคีบวก3 HP Attack and Defense บวก 77% นะครับแล้วก็สีเหลืองคีบวก3 HP Attack and Defense บวก 50% ถ้าไม่ตายนะครับจะทำการ boost พลังโจมตีและพลังป้องกัน 30% นะครับ1 turn นะครับมีโอกาส medium ในการที่จะ stun คู่ต่อสู้นั่นเองนะครับผมสำหรับโกคูตัวนี้ Passive Skill ทำอะไรได้นะครับ Passive Skill Defense บวก 159% โอเคนะแล้วก็พลังโจมตีบวกอีก 159% รวมถึงมีความสามารถในการปลดการ์ดคู่ต่อสู้นะครับ7 turn หลังจากที่ตัวเองออกมานั่นเองนะครับพร้อมทั้งบวกพลังโจมตีอีก 59% นะครับแถมยังไม่หมดอีกและมีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะหลบการโจมตีของศัตรูได้นะครับผม จะหลบได้ก็ต่อเมื่อใน turn ที่ตัวเองออกมาใน turn ที่8เท่านั้นอ๋อโอเคโห อะไรเนี่ยโกคูทำให้ใช้ยากเพื่อนะฮะจริงๆนะมันจะทำให้ใช้ยากทำไมนะครับเนี่ยก็คือหลังจาก7 turn จะมีความสามารถในการหลบเข้ามาใช่ไหมเนี่ยผมงงว่ะ <laughs> ก็เนี่ย High Chain มีโอกาสในการหลบ 50% นะครับรวมถึงถ้าไม่ตายด้วย เนี่ยสตาร์ทโอเคน่าใช่แหละใน turn ที่8นะครับก็สามารถที่จะหลบการโจมตีของศัตรูนะครับผมก็ แอบใช้ยากอยู่นะ turn ที่8เลยเหรอโอ้โหก็เกมยาวอ่ะ turn ที่8นี่มันยาวมากนะเพื่อนมันจะจบก่อนหรือเปล่าโกคูนะครับผมแล้วก็จะบวกพลังป้องกันอีก 20% นะครับผมตามการหลบการโจมตีของศัตรู แล้วถ้าเกิดมีตัวละครประเภทโกเทนนะครับอยู่ในทีมนะครับ ต้องมีโอเคเข้าใจแล้วจะทำการ เมื่อเขาเรียกว่าอะไรตัวละครตัวนี้จะทำการเพิ่มพลังโจมตี 20% นะครับผมจากการหลบการโจมตีใช่ไหม ทับได้ถึง 59% นั่นเองนะครับเมื่อมีตัวละครโกเทนอยู่ในทีม <laughs> คือความสามารถ ใช้ยากมากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะบวกคีบวก2 Attack and Defense บวก 59% นะครับผมก็ต่อเมื่อตัวละครอะไรแล้วก็ต่อเมื่อตัวละครเพื่อนนะครับทำการโจมตีใน turn นั้น โอเคเนาะก็ ใช้ยากจริงแหละ <laughs> ใช้ยากนะครับแล้วก็ sub โกคู Family นะครับผมคีบวก1 Attack and Defense บวก 30% นะครับผมเป็นตัวละครที่แบบ ผมไม่เข้าใจเลยมันจะทำให้ยากทำไมเนี่ย <laughs> จริงๆเนี่ยถ้าเกิดผมแปลผิดขออภัยนะผมงงกับ skill มันมากเลยนะครับผมคิดว่า คือแบบตัวฟรีแล้วเนี่ยตัวฟรีความสามารถยาวนี้ถามจริงใครจะหยิบมาใช้เนี่ยคือเวลาเราหยิบมาใช้เราต้องอ่านละเอียดเลยนะจริงๆเราอ่านแค่แบบบวกพลังป้องกันมาให้ตูเนี่ยผมเอาไปใช้แล้วนะโอ้แต่ความสามารถเงื่อนไขมันค่อนข้างยุ่งยากมากเลยครับส่งก็เป็นตัวฟรีที่แบบต้องเล่น combo กันนะโกฮังโกเทนโกคุไอ้3ตัวเนี้ยต้องไปด้วยกันนะฮะผมมองแล้วอ่ะคือเขาแบบออกแบบมาแล้วเว้ยผมว่าแบบตัวเกมอะลุงปันออกแบบมาแล้วว่าไอ้3ตัวนี้ต้องไปด้วยกันมันเลยออกแบบความสามารถมาค่อนข้างที่แบบ แอบปวดหัวนะครับผมโอเคมาดูตัวละครตัวสุดท้ายนะครับผมที่ได้รับการ EZA เป็นตัวละคร Strike นะครับในด่าน Strike คือด่านฟรีนะครับผมที่ให้เราไปฟาร์มได้เลยนั่นคือทางด้านของทรังเด็กนะครับผมโอ้โหตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรเท่การ์ดโคตรเท่นะครับผมไปเจอใน Twitter นะเขาใส่สติ๊กเกอร์ให้การ์ดตัวนี้แม่งโคตรเท่เลยด่าแบบเรืองแสงเลยอ่ะโอ้โหเฮ้ยแบบใช้ได้เลยนะสำหรับทรังนะครับผมโอเคมาดูนะครับทรังสีแดงคีบวก3 Attack and Defense บวกถึง HP นะครับบวก 71% นะครับผมทำการ stack พลังโจมตีและพลังป้องกัน 30% 1 turn นะครับผม 50 skill Attack and Defense บวก 150% ว้าวผมชอบมากเลยว่ะ ผมชอบตัวละครที่แบบว่าออกมาถึงแล้ว Passive Skill บวก 150 เลยคือแบบมันแข็งมากๆออกมาตัวแข็งแกร่งเลยไม่ต้องไปพึ่งอะไรฉันออกมาฉันดูแลตัวเองได้อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะต้องการบวก Attack and Defense อีก 40% นะครับรวมถึงจะมีความสามารถในการที่จะบวกคีนะครับผมให้กับเพื่อนด้วยต่อจำนวน category หรอ cat นี้หรอโอ้โห cat นี้มัน cat โกฮังปะ ถ้าผมจำไม่ผิดนี้มันแข่งโกฮังตัวละครค่อนข้างน้อยนะฮะ การซับครั้งนี้ของโกขอไม่ใช่ของโกของทรังอ่ะจะไม่รวมตัวเองนะแล้วก็จะต้องเป็นการโจมตีใน turn นั้นด้วยโอ้ยแอบใช้ยากนิดนึงเนาะ cat มันน้อยอ่ะ โอเคครับแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงนะครับผมที่จะเอ้ยลบ เดี๋ยวนะลบท่าไม้ตายป่ะมีโอกาสอีก 50% นะครับที่จะลบท่าไม้ตายของศัตรูนะก็คือไม่ลบท่าไม้ตายเด็กเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอเนี้ยพี่เหมือน7ปีอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะความสามารถเนี้ยคือความสามารถที่เหมือน7ปีอ่ะ จะทำการเขาเรียกว่าอะไรลบ action เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมไม่เริ่มไม่มั่นใจมันลบ action หรือว่า ไอ้นี่วะทำมองเห็นท่าไม้ตายผมจำไม่ได้นะเพื่อนๆน่าจะมองเห็นท่าไม้ตายนะไม่น่าใช่ลบ action ครับเพราะลบ action นะมันจะติดชัวร์ๆเลยน่าจะเป็นการมองเห็นนะครับผมท่าไม้ตายของบอสนะฮะ50% เลยนะเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับเจอกับเมื่อตัวละครตัวนี้โจมตีตัวละครประเภทตัวร้าย Extreme Class นะครับผมที่เป็นตัวละครศัตรูนะครับผมแล้วก็ Attack and Defense บวก 10% นะครับเมื่อ เพื่อนนะครับทำการโจมตีใน turn นั้นแล้วจะต้องเป็น Category โอ้โหจะใช้ยากไปไหน มึงใช้ยากเหลือเกินครับครั้งเอาตรงนี่ใช้ยากมากนะครับผมแล้วก็จะซับคีบวก1 and attack and defense บวก 20% มันดีมาตรงตัวท้ายเลยครับเพื่อนๆคือซับทุกอย่างเลยนะครับแต่ส่วนมากไอความสามารถเนี้ยของมันอะเอาสรุปง่ายๆเลยนะครับความสามารถไอ้บวกหาเหวรวมถึงมองเห็นท่าไม่ตายอะไรต่างๆนานาของมันเนี่ยนะครับจะต้องมี cat ที่โกฮังอ่ะมันชื่อ cat ว่าอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะมันเป็น cat ผมกำลังนึกไปถึงภาษาไทยอ่ะมันเป็น cat อะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่เป็น cat ของ Ultimate โกฮังสีเขียวอ่ะนะครับผมคือมันตัวละครน้อยอ่ะพูดแล้วเราไปดูเลยก็ได้ไป คือเป็น cat ที่ผมมองว่าตัวละครน้อยมากๆเนี่ย cat เนี้ย เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยโอ้โหคือแบบเป็น cat ที่ตัวละครน้อยมากๆจริงๆนะฮะดูดิมันตัวละครมันค่อนข้างใช้ยากแอบใช้ยากอ่ะแล้วเราดูดิ คือผมมองว่าเอาไป combo กับทั้งนี้ได้นะครับแต่จะตัวซ้ำกันหรือเปล่าต้องมาดูอีกทีนึงนะแต่เป็น cat ที่แบบมันควรจะได้ buff มากกว่านี้มันมีตัวละครไม่ค่อยเยอะที่เก่งมีเก่งก็น่าจะเป็นโกคูแล้วก็เบจิต้านะครับตัวอื่นเฉยๆมากๆเลยนะครับสำหรับ category นี้ก็โอ้โหเพิ่มความยากเข้าไปอีกนะครับไม่เป็นไรแต่ผมว่าในอนาคตน่าจะมี mission หรือว่า Infinite Dragon Ball History ที่อาจจะต้องสามารถที่จะใช้ทรังตัวนี้ได้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับนี่คือการพรีวิวนะครับผมตัวละคร เขาเรียกว่าโกคูเดย์นะครับที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟ Global และก็ Japan นะครับผมก็คือมาในวันที่9นี่แหละจะพูดทำไมให้มันยากกว่า <laughs> ก็คือมาในวันที่9นี่แหละครับก็จับมาแล้วนะครับผมเตรียมตัวกันให้ดีเลยนะครับผมก็เป็นการอัปเดตสั้นๆแล้วกันส่วนถามว่าจะมีตัวละครใหม่ มาใน เกมไหมในวันโกคูเดย์ผมรับรองว่ามีแน่ๆนะครับผมก็เดี๋ยวลองมาดูทางตัวเกมประกาศแล้วกันนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับผมแต่ถ้าเกิดออกมาเป็นโกคู โกฮังโกเทน3ตัวนี้ผมก็ไม่แปลกใจเลยนะ <laughs> เพราะมีสิทธิ์สูงมากนะที่จะเป็นอาจจะเป็น LR 3 พ่อลูกก็ได้นะมีสิทธิ์สูงมากๆเลยนะครับผมโอเคเหมือนเดิมนะครับผมใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม